ถึงสุดโต <laughs> ถึงสุดโตครับผมนะถึงทุกตัว ถูกทุกตัว <laughs> ถึงทุกตัวพอนะ นะถ้าถูกทุกตัวได้ก็ดีนะ สิเฮ็ดจังไดถือทุกตัวนะไล่ตั้งแต่เล่าไปจนฮอดรัฐบาล <laughs> ถูกทุกตัวจริง เอาทุกตัวเลยค่ะนะครับนะเดี๋ยวจัดให้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวหาเลขตัวแรกก่อน เอาเลขถูกจ้าโอ้บอกถึงใจให้ เอาทุกเลขเอาทุกเลขโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวให้เลขลับไปก่อน โอเคมีคนพิมพ์เลขลับขึ้นมาตอนนี้เลขลับกับเลขตัวเปิดเยอะนะ มีคนพิมพ์ขึ้นมาเยอะเลย เลข3ตัวมีแล้ว1คนนะครับทุกคนท่านใดที่ว่างๆนะครับรบกวนทุกคนนิดนึงนะท่านใดที่ว่างๆก่อนที่ผมจะเปิดตัวเปิดนะก่อนที่ผมจะเปิดเลขตัวเปิดตอนนี้มี เลขลับ ก่อนที่ผมจะเปิดเลขลับนะครับนะเมื่อกี้มีคนโหวตมาเยอะเลยนะครับสำหรับเลขลับเนาะเดี๋ยวเปิดเลขลับก่อนเลยเนาะ นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ นะท่านใดที่ดูไลฟ์สดรอบนี้นะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยครับ เนาะเดี๋ยวเราจะลุ้นเลขลับไปพร้อมๆกันไม่ต้องกลัวว่าจิ้มลิงก์แล้วจะไม่ทัน ไม่ต้องกลัวว่าจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วจะไม่ทันจะไม่ได้แนวทาง จิ้มลิงก์ด้านล่างได้ทั้งแนวทางผมบอกเลยท่านใดจิ้มลิงก์ด้านล่างได้ทั้งเลขแนวทางได้ทั้งเข้ากลุ่ม อยากได้เลขแนวทางชุดไหนขอจากแอดมินได้จิ้มลิงก์ด้านล่างตอนนี้นะครับเนาะท่านใดที่ว่างๆนะตอนนี้ท่านใดที่ดูไลฟ์สดผมตอนนี้นะพันกว่าคนนะครับฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างหน่อย วันนี้คนดูจานเป็นพันกว่าเลย นะครับจานนะอันนี้แหละมันปกตินะคือวันนั้นไม่ปกติครับวันนั้นเท่าไหร่ วันนั้นดันสูงสุดไปได้900 800 900นะ วันนี้เป็นวันที่ปกติ <laughs> วันนั้นมันไม่ปกติไง คือแบบผมจะเงินพี่น้องนะแชร์ให้ช้าแสดงว่าติดลูกค้าเด้อนะครับครับไม่เป็นไรครับคุณพรเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ <laughs> ผมเคยใช้นะคำพูดนี้มาช้าดีกว่าไม่มาครับอาจารย์ นะเคยเรียน <laughs> เคยไปเรียนนะครับผมนะอาจารย์บอกมาซาป่านนี้อย่ามาท้ออะไร มาซาดีกว่าบ่มาครับผม <laughs> อาจารย์เมิดคำบอกเลย <laughs> นะ นะครับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับมาตอนนี้ก็นะมาตอนนี้ก็ยังถือว่าทันอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเลขตัวหน้าให้ดูก่อนนะครับเนาะ เลขลับนะครับเดี๋ยวเปิดเลขลับให้ดูก่อนนะท่านใดเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยครับคนละ1ครั้งโอเคไหม แชร์แล้วค่ะนะครับ สวัสดีคุณประจวบนะครับคุณทวีโชคนะต้องการเข้ากลุ่มรับแนวทางชุดพิเศษ นะหรือต้องการเข้ากลุ่มรับแนวทางเลขสายด่วนนะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับเนาะเลขลับรัฐบาลประจำงวดวันที่16 ตุลา 2565นะครับท่านใดเข้ามาแล้วแชร์ได้เรื่อยๆเลยเนาะแชร์ได้เรื่อยๆเลยนะครับสวัสดีคุณอุบลนะครับ คุณแม่บุญประกอบนะครับสวัสดีคุณแม่เด้อ เปิดเลยครับรออยู่นะอ่ะนะเอาเลขลับไปก่อนคุณแม่6อะไรเอ่ยก่อนหน้านี้ นะก่อนหน้านี้ปล่อยเลข6ไปเยอะมากมีใครจำได้ไหม6ยังแน่พี่น้อง มีใครเห็นบอมีใครจำได้บอ6ยังแน่แชร์แล้วจ้าขอบคุณครับ ผู้หญิงหลานลานะครับสวัสดีจ้า อ่ะ6อะไรทุกคนพิมพ์ขึ้นมา เลขลับนะครับ68 6อะไร6อะไรอ่ะเลขลับรัฐบาลนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ6838นะครับก่อนหน้านี้ผมปล่อยเลข6ไปเยอะแล้วนะ เลขลับรัฐบาลนะครับตามนี้เลย ปึ๊บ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 พี่น้อง ตามนี้นะครับ ตามนี้หวัดดีครับหวัดดีหวัดดีทุกคนนะหวัดดีหวัดดีจ้าย่าเปียกด้วยนะคุณสกาวเดือนหวัดดีจ้าตามนี้เลยนะครับเลขลับรัฐบาลจ้ะ6อะไรเอ่ย6อะไรเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก62นะครับ62จ้าทุกคน ขออนุญาตแคปไว้นะ อนุญาตแคปนิดหนึ่งนะครับทุกคนจ้า โอเคนะครับเลขลับรัฐบาลนะครับ62ท่านใดสนใจ เร็วๆนี้นะครับจะมีเลขสายด่วนมาเร็วๆนี้จะมีเลขสายด่วนรัฐบาลมา จิ้มลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินเข้าไปรอเลย ย้ำว่าฟรีทุกกรณีไม่ต้องสมัครไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้เลย นะครับเนาะหรือท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับจิ้มแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะขอให้รัฐบาลงวดนี้นะครับเฮงปังรวยนะครับทายผิดตลอด <laughs> แมนบอ เมื่อกี้มีคนอยากได้แนวทางชุดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนหลังให้แต่ไม่โชว์นะผมไม่โชว์นะครับแต่ผมจะบอกให้ทุกคนพิมพ์ไว้ดีกว่านะเดี๋ยวมันโชว์เยอะมันไม่ดีเนาะนับ1 ถึง 5นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับแคปได้แคปนะครับเลขลับรัฐบาล โอเคครับเข้าไปรอเลขสายด่วนที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเนาะผมได้แจ้งแอดมินไว้แล้ว นะครับรอเลขสายด่วนรัฐบาลนะแล้วก็รอเลขหมัดเดียวรัฐบาลด้วยจิ้มลิงก์ด้านล่างไปรอเลยนะครับ ดังมากนะครับดังมากตรงกับทะเบียนรถซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะนะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลนะครับ65ทุกคน ตัวเปิดรัฐบาล65นะครับ ตัวเปิดรัฐบาล65อันนี้สบู่นะครับสบู่เบย่ามิ้นคอลลาเจนนะครับท่านใดที่สนใจเนาะสั่งได้นะครับก้อนละ39ก้อนละ39นะครับอยากหน้าขาวใสนะครับหน้าขาวใสแบบธรรมชาติทุกคนนะ ใช้ตัวนี้ได้นะครับลดฝ้าจุดด่างดำเป็นฝ้าเป็นซิวใส่ตัวนี้ได้นะครับช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะใช้ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมใส่มากก็หลายเดือนแล้วนะจะเป็นปีแล้ว นะครับนะสนใจสั่งได้นะครับก้อนละ39ท่านใดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะ โอเคเนาะ นะครับก็39นะครับพิมพ์สนใจขึ้นมาเลยนะครับอันนี้คือก้อนด้านในนะครับอันนี้คือบรรจุภัณฑ์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ดีนะทุกคนนะครับก็จะมีเลข จดทะเบียนนะครับ ผ่านการอย.นะครับ60 กรัมนะทุกคนนะครับ นะใช้ได้นะ แม่แม่แถวบ้านนะครับแม่แม่แถวบ้าน แกถามเนาะแกถามแบบเอา ไอ้ขายสบู่บลาซะเด้ ขายสบู่บลาเอามาลองให้แม่ใส่แน่ผิวก็ยังแม่ดิสิ ผิวก็ยังแม่ดิมันสีขาวบอซะเด้ ก็เลยบอกขาวคุณแม่นะครับขาวแต่